แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ Volvo EX สามสิบ Cross ปี สองพันยี่สิบหก ฉบับแปลเป็นภาษาไทย ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MKR Auto วันนี้เราจะพาคุณมาดูหนึ่งในรถยนต์ crossover ไฟฟ้าที่น่าตื่นเต้นที่สุดที่กำลังจะเข้าสู่ตลาด Volvo EX สามสิบ Cross ปี สองพันยี่สิบหก รถคันนี้เป็นก้าวที่กล้าหาญของ Volvo ในการเข้าสู่ยุคใหม่ของรถยนต์ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดแบบหรูหรา ที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยการออกแบบแบบสแกนดิเนเวียนมินิมอล และความมุ่งมั่นในการรักษาสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ในโลกของ อี วี หรือแฟนพันธุ์แท้ Volvo รถคันนี้ออกแบบมาเพื่อสร้างความประทับใจ ตั้งแต่แรกเห็น EX สามสิบ Cross ก็โดดเด่นด้วยดีไซน์ด้านหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ เส้นสายที่ลื่นไหลตามหลักอากาศพลศาสตร์ และไฟหน้า แอล อี ดี ลายค้อนแห่งทออันเป็นสัญลักษณ์ สีแดงสุดเร้าใจยิ่งเพิ่มความสง่างามเมื่อสะท้อนกับแสงไฟในโชว์รูมหรือแสงแดดธรรมชาติ ตัวรถมีสัดส่วนที่กระทัดรัดแต่มั่นใจ ขับสบายในเมืองและพร้อมลุยในวันหยุดสุดสัปดาห์ Volvo ไม่ได้ออกแบบเพียงรูปลักษณ์ที่สวยงาม แต่ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยระดับแนวหน้า EX สามสิบ Cross ใช้แพลตฟอร์มรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ของ Volvo ที่ให้โครงสร้างแข็งแรงน้ำหนักเบาและรับแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยม มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ล่าสุด เช่นควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติเตือนจุดอับสายตาเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและแจ้งเตือนขณะถอยรถ ใต้พื้นรถคือระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าทั้งหมด พร้อมแบตเตอรี่ประสิทธิภาพสูงที่วิ่งได้ไกลถึงประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง รองรับทั้งรุ่นมอเตอร์เดี่ยวขับหลัง และรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบมอเตอร์คู่ รุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในประมาณ ห้าจุดสาม วินาทีรองรับการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ภายในประมาณ สามสิบ นาที เมื่อเข้ามาภายในคุณจะสัมผัสได้ถึงความเงียบหรูและความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม ห้องโดยสารตกแต่งอย่างเรียบหรูสไตล์สแกนดิเนเวีย ใช้วัสดุรีไซเคิลและวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เบาะนั่งนุ่มสบายรองรับสรีระพร้อมหลังคากระจกพาโนรามาที่เปิดให้แสงธรรมชาติส่องผ่าน เพิ่มความโปร่งโล่งให้ภายใน หน้าจอกลางแนวตั้งขนาดใหญ่แสดงระบบอินโฟเทนเมนต์ล่าสุดจาก Google ใช้งานง่ายผ่านระบบสัมผัสหรือสั่งงานด้วยเสียง จอแสดงผลผู้ขับขี่แบบดิจิทัลด้านหลังพวงมาลัยให้ข้อมูลชัดเจนและปรับแต่งได้ ถึงแม้จะเป็นรถขนาดกระทัดรัดแต่ก็ออกแบบมาให้ใช้พื้นที่อย่างชาญฉลาด รองรับผู้โดยสารได้ ห้า คนมีพื้นที่เก็บของเพียงพอทั้งด้านท้ายรถใต้พื้นและคอนโซลกลางเหมาะทั้งขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกล อีกหนึ่งจุดเด่นของ EX สามสิบ Cross คือความยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นวัสดุตกแต่งภายในการผลิตโดยใช้พลังงานสะอาดและเป้าหมายในการลดคาร์บอนฟุตพรินท์ให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ รถยังมาพร้อมระบบกุญแจดิจิทัลแอปควบคุมรถผ่านมือถือ และรองรับการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์สมาร์ทโฮมต่างๆ รวมถึงสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ได้ตลอดเวลาทำให้รถคุณล้ำสมัยอยู่เสมอ แล้วทำไมคุณควรสนใจ Volvo EX สามสิบ Cross ปี สองพันยี่สิบหก คันนี้ เพราะมันรวมทุกสิ่งที่คุณต้องการในรถ อี วี ยุคใหม่ สมรรถนะที่มั่นใจเทคโนโลยีล้ำหน้าความหรูหราและความรับผิดชอบต่อโลกไว้ในคันเดียว ขอบคุณที่รับชม MKR Auto อย่าลืมกดถูกใจแชร์และติดตามช่องของเราเพื่อชมรถใหม่สุดล้ำที่กำลังเปลี่ยนอนาคตของถนนทั่วโลก หากคุณต้องการเวอร์ชัน พี ดี เอฟ หรือใส่ซับไตเติลลงวิดีโอบอกได้เลยครับ